สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook The Straits Times ได้โพสต์ข้อความเป็นข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ครับ เว็บไซต์ข่าวสารในมาเลเซีย เผยผลกระทบการท่องเที่ยวเกาะลังกาวี สุดเงียบเหงา นักท่องเที่ยวลดเกือบครึ่ง หลังชาวมาเลเซียแห่เที่ยวไทยช่วงหยุดยาว ด้านชาวเน็ตมาเลเซียสะท้อนกลับค่าใช้จ่ายเมืองไทยถูกกว่าและน่าสนใจ ยี่สิบ กันยายนบนโลกโซเชียล แชร์และวิจารณ์ บทวิเคราะห์หัวข้อ เทรนด์การท่องเที่ยววันหยุดในประเทศไทย กระทบต่อการท่องเที่ยวเกาะลังกาวี จากทางเว็บไซต์ข่าวที่ชื่อว่า อุตุซันมาเลเซีย ซึ่งเขียนโดย จามิละอับดุลเลาะห์ ตีพิมพ์เมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ในตอนหนึ่งระบุว่า การที่ชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างคึกคัก อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ รวมทั้งในเกาะลังกาวี เมื่อมีผู้เข้าพักรีสอร์ทน้อยลง จากการเปิดเผยของนายไซนูคินกาดี ประธานสมาคมการท่องเที่ยวลังกาวี ระบุว่า ข้อมูลเบื้องต้นนั้นพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวมาเลเซียลดลงกว่า สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวันชาติและวันมาเลเซียปีนี้ ขณะที่ Facebook อุตุซันออนไลน์ได้มีชาวมาเลเซียออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษามาเลเซียจำนวนมาก คัดเฉพาะความคิดเห็นที่มีผู้แสดงความรู้สึกมากที่สุด แปลแบบคร่าวๆได้ดังนี้ แม้ว่าเกาะจะปิดก็ไม่เห็นอะไรจะผิดปกติ ลังกาวีไม่ได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น ยกเว้นโรตีจาไนวงเล็บโรตีที่ม้วนเป็นก้อน ชิ้นละ หก ริงกิต หรือประมาณ สี่สิบเก้า บาท วงเล็บ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าหากคุณพกเงิน ห้าร้อย ริงกิต หรือประมาณ สี่พัน บาทในประเทศไทยอยู่ได้ สามถึงสี่ วัน แต่ที่นี่น่ะใช้เงินวันหนึ่งมากกว่า ห้าร้อย ริงกิต มีคนแสดงความรู้สึกกว่า สี่ร้อยแปดสิบสาม ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าลังกาวีมีสถานที่ท่องเที่ยวและแพ็กเกจการท่องเที่ยววันหยุดมากมาย ไปมา สามถึงสี่ ครั้งก็มีปัญหา แต่มีชาวมาเลเซียหลายคนที่เบื่อหน่ายกับความเห็นแก่ได้ของพ่อค้าแม่ค้าที่นั่น ที่หวังค้ากำไรเกินควร ไม่ได้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระยะยาว สถานการณ์ติดขัดยังเป็นที่แพร่หลายในช่วงฤดูท่องเที่ยว ตอนนี้นะบางทีก็กังวลใจเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวน้อยลง แต่ท่าทีแบบเดียวกันจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อนักท่องเที่ยวเริ่มล้นลังกาวี เลยเล่าให้ฟังเพื่อสะท้อนปัญหาไม่ได้ร้องเรียน ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับได้รับความรู้สึกกว่า สี่ร้อยสิบหก ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าลังกาวีไปหมดแล้ว ฉันไม่อยากไปที่นั่น ฉันอยากสำรวจสถานที่ใหม่ๆ คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยแปดสิบสอง ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าการท่องเที่ยวของเขาวงเล็บประเทศไทย น่าสนใจและมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยห้าสิบแปด ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หาดใหญ่อยู่นอกประเทศ ลังกาวีในประเทศ แม้เที่ยวบินจะเต็ม เรือเฟอร์รี่จะแออัด แต่หลายคนก็กระทบต่อค่าอาหาร ค่าเช่ารถก็อีก คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยห้าสิบหก ความรู้สึก คอมเมนต์ถัดมานะครับ แพงประเทศควรให้ความสำคัญต่อประชาชนของตัวเอง ราคาแพงไปต่างประเทศดีกว่า คอมเมนต์นี้ได้ สองร้อยสิบเก้า ความรู้สึก ซึ่งรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับ ระบุว่าก่อนหน้านี้ในช่วงวันหยุดยาว เนื่องในวันมาเลเซียได้มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมายังจังหวัดสงขลาอย่างคึกคัก หลังซบเซาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยาวนานกว่า สอง ปี โดยเมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยว สี่ร้อยสอง คนเดินทางด้วยรถไฟขบวนพิเศษที่ชื่อว่า เอ็ม วาย สวัสดี ของการรถไฟมาเลเซียหรือ เค ที เอ็ม บี เส้นทางกัวลาลัมเปอร์ ชุมทางหาดใหญ่ เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่ สาม วัน สอง คืน ก่อนจะกลับกรุงกัวลาลัมเปอร์ เมื่อ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา อีกด้านหนึ่ง เมื่อ สิบเจ็ด กันยายน ที่ชายหาดสมิลา ตัวเมืองสงขลา มีรถบัสของนักท่องเที่ยวมาเลเซียกว่า สามสิบ คัน เดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดสมิลา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดสงขลา ทำให้ร้านค้ารถเข็น ทั้งโรตีกรอบ อาหารทะเล ทอดกรอบ และไอศครีมมะพร้าวอ่อน มีนักท่องเที่ยวยืนรอซื้ออย่างเนืองแน่น เช่นเดียวกันกับร้านค้าด้านในที่ขายอาหารและเครื่องดื่มของที่ระลึก และร้านเสื้อผ้ากว่า ยี่สิบ ร้าน ก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้าไปอุดหนุนอย่างคึกคักเช่นกัน ก่อนหน้านี้เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกันกับหอการค้าจังหวัดสงขลาจัดงาน Hello หาดใหญ่ สองพันยี่สิบสอง เพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับประชาชนชาวมาเลเซีย ไปเมื่อ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมา คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างพื้นที่กว่า สามหมื่นหกพัน คน ซึ่งนายมูฮัมหมัด ริดซวน บินอบูยาซิด กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียมากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนเดินทางมายังประเทศไทย และประเทศมาเลเซียได้ตอบรับนักท่องเที่ยวชาวไทยประมาณ หกแสน คน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่าชื่นใจนะครับของชาวไทยที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเพื่อจับจ่ายใช้สอยนะครับและดันเศรษฐกิจไทยให้โตขึ้นไปอีกครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ บี วาย ดี ตั้งเป้าผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่น คันหนุนไทยฮับส่งออก อี วี ระดับโลก ดับเบิลยู เอช เอ Group เซ็นสัญญาซื้อขายที่ดิน หกร้อย ไร่ จังหวัดระยองแปลงใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีกับ บี วาย ดี ผู้นำตลาดยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน ผุดโรงงานผลิตรถยนต์แบตเตอรี่ไฟฟ้าแห่งแรกนอกจีน คาดว่าจะเริ่มเดินเครื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังการผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี หนุนแผนให้ไทยเป็นฮับผลิตรถยนต์ อี วี ระดับโลก ท่ามกลางราคาน้ำมันทรงตัวในระดับที่สูงมาก และยังไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนตัวลง ทำให้ผู้บริโภคเริ่มหาทางเลือกใหม่ เพื่อการเดินทางอย่างประหยัดและสอดคล้องกับกระแสการไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศของโลก รถยนต์ไฟฟ้าจึงเป็นทางเลือกและทางรอดของผู้บริโภคในยุคนี้ นายหลิวเสวยเลี่ยง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขายประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บริษัท บี วาย ดี Auto Industry จำกัด กล่าวว่าหลังจากที่บริษัทได้ทำการค้นหาและพิจารณาอย่างถี่ถ้วน จึงตัดสินใจลงทุนในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นการขยายการลงทุนด้านยานยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกนอกประเทศจีน ที่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก ซึ่งเป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมที่สุดด้วยปัจจัยหลายประการประกอบด้วยทำเลที่ตั้งและชื่อเสียงของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Group ในฐานะผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมชั้นนำของภูมิภาคที่มีระบบสาธารณูปโภคและบริการระดับ World Class ระบบการขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพ การขับเคลื่อนนโยบายการลงทุนของโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นโยบายสนับสนุนการผลิต อี วี ในประเทศของภาครัฐนั้น รวมถึงทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและซัพพลายเชนของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เข้มแข็งของไทย สำหรับการลงทุนในระยะแรกนั้น บี วาย ดี ได้รับอนุมัติส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนวงเล็บ บี โอ ไอ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท สร้างโรงงานผลิตรถยนต์นั่งไฟฟ้าพวงมาลัยขวาที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก โดยคาดว่าจะเริ่มผลิตได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกำลังการผลิตรถยนต์นั่งไฟฟ้าจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี เพื่อส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในกลุ่มอาเซียนและยุโรป ทั้งนี้บริษัทคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไทยจะสามารถผลิตรถ อี วี ได้มากกว่าเป้าหมาย นโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ โดยจะมีสัดส่วนการผลิตเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดผลิตรถยนต์ทั้งหมด ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Ecosystem และสถานีอัดประจุไฟฟ้าของไทยจะสามารถรองรับการใช้งานรถ อี วี ได้ หนึ่งจุดสอง ล้านคัน อีกทั้งเชื่อว่าไทยจะสามารถเป็นฮับของการผลิตรถยนต์ อี วี ระดับโลกได้อีกด้วย ด้านแผนการผลิตเน้นตลาดในประเทศ เราหวังว่าจะมีความสัมพันธ์ระยะยาวอันดีร่วมกันกับ ดับเบิลยู เอช เอ Group ต่อไปในอนาคต โดยบริษัทจะให้ความสำคัญที่ตลาดรถยนต์ประเภทแบตเตอรี่ไฟฟ้าหรือ บี อี วี ในประเทศไทยก่อน พร้อมกับศึกษาความเป็นไปได้สำหรับการลงทุนอื่นๆ อาทิเช่นการผลิตแบตเตอรี่ และรถยนต์ Plug-in Hybrid นางสาวจรีพร จารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริษัทกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน หรือ ดับเบิลยู เอช เอ Group กล่าวว่า การลงนามในสัญญาซื้อขายที่ดินในครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจและเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่หน้าสำคัญของ ดับเบิลยู เอช เอ Group ซึ่งเป็นการซื้อขายที่ดินกับ บี วาย ดี ที่ถือว่าเป็นดีลใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของ ดับเบิลยู เอช เอ รวมทั้งยังเป็นความสำคัญและความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ในประเทศไทย ที่ได้ต้อนรับบริษัท บี วาย ดี ผู้นำตลาด อี วี ของโลกเข้ามาตั้งฐานการผลิตนอกประเทศจีนแห่งแรกในไทย นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก เป็นนิคมอุตสาหกรรมเปิดใหม่ โดยมีพื้นที่เฟสแรก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ ที่บริษัทเร่งเตรียมการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากคาดการณ์ว่า ดีมานด์ของนักลงทุนจะทะลักเข้ามาในปีนี้ รวมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเมินว่าจะมีการลงทุนเข้ามามากกว่าเดิม ซึ่งตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเห็นภาพการลงทุนภาคอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนไป โดยจะเห็นการขยายการลงทุนของสหรัฐและยุโรป ญี่ปุ่นมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมา โดยภาพรวมการลงทุนส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ อุปโภคบริโภค หรือ Consumer Product และอิเล็กทรอนิกส์ระดับ High End และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของยานยนต์ไฟฟ้าในไทยนะครับที่มีฐานการผลิตที่ อี อี ซี และมีแผนจะนำไปขายในสหรัฐอเมริกาในยุโรปและในประเทศอาเซียนนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ